เมื่อกฎหมาย PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 เริ่มบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบทำให้การเตรียมตัวและวางแนวทางเพื่อปฏิบัติตามให้ถูกต้องครบถ้วนนั้น อาจไม่ใช่แค่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าเท่านั้น ที่บริษัทจะต้องเตรียมตัว แต่ต้องบอกว่าทุกองค์กรต้องตั้งรับ ปรับตัวและเตรียมพร้อม เพราะกฎหมาย PDPA มีผลครอบคลุมไปถึงข้อมูลของพนักงาน ลูกจ้าง และบุคคลในองค์กรด้วย แล้วนายจ้างและผู้เกี่ยวข้องโดยตรงอย่าง HR ควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายดังกล่าวนายจ้างถือเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ตามบทบัญญัติในมาตรา 6 ในพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งมีใจความว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หมายความว่าบุคคลหรือนิติบุคคลที่มีอำนาจในการตัดสินใจ เกี่ยวกับการเก็บรวบรวม ใช้ เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือ HR มีหน้าที่ทำตามคำสั่งของนายจ้าง จึงถือเป็นผู้ประมวลข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งตามมาตรา 6 พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บัญญัติไว้ว่าผู้ประมวลข้อมูลส่วนบุคคลหมายความว่า บุคคลหรือนิติบุคคลที่เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ตามคำสั่งหรือในนามของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งนี้บุคคลหรือนิติบุคคลดังกล่าว ไม่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล การรับลูกจ้างเข้าทำงานนายจ้างหรือ HR ต้องมีข้อมูลต่างๆของผู้สมัคร เพื่อทำความรู้จักบุคคลนั้นๆให้มากที่สุด จึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งระบุตัวตนของคนนั้นๆได้ชัดเจน เช่น 1. ประวัติส่วนตัว 2. ใบสมัครงาน และเอกสารประกอบ เช่น หลักฐานการศึกษา ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน และใบรับรองการฝึกอบรม 3. ผลตรวจสุขภาพ 4. ผลการประเมินช่วงทดลองงานและการปฏิบัติงาน 5. สลิปเงินเดือนและรายได้พิเศษเพิ่มเติมอื่นๆ ที่ได้เกี่ยวกับงาน 6. ข้อมูลเกี่ยวกับความประพฤติ ประวัติทางวินัย หนังสือตักเตือน และหนังสือเลิกจ้าง 7. ใบประกาศด้านความดีความชอบ และรางวัลต่างๆ 8. สัญญาจ้างและลักษณะการจ้างงานแต่ละช่วง 9. ข้อมูลสถิติการเข้างานเลิกงาน ขาดลามาสาย 10. ประวัติทางอาชญากรรม และประวัติการกระทำความผิดต่างๆ ก่อนเป็นพนักงาน 11. ประวัติครอบครัวและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน โดยการปฏิบัติอย่างถูกต้องตาม PDPA นั้น ก่อนที่นายจ้างจะได้พิจารณาข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัคร จะต้องมีการขอความยินยอมจากผู้สมัครก่อน และเมื่อเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน บริษัทต้องดำเนินการตามแนวทางที่สอดรับกับกฎหมาย มีมาตรการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลที่รัดกุมปลอดภัย และวางแผนป้องกันการถูกละเมิดและโจมตีข้อมูล เพราะข้อมูลของพนักงานมีความสำคัญไม่ต่างจากข้อมูลของลูกค้า ดังนั้นจึงต้องป้องกันทั้งระบบและบุคคล เพราะการปกป้องข้อมูลที่ดีจากภายใน จะสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือที่บุคคลภายนอกเห็น เป็นผลดีกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอง พนักงานหรือลูกค้าค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการพนักงาน ที่เจ้าของกิจการต้องรู้ น้องบีพลัสจัดให้